ผมถามว่าผมวิจารณ์คุณไม่ได้เชียวเหรอการวิจารณ์ในสิ่งที่คุณทำไม่เหมาะสมเพื่อเป็นการกระตุ้นให้คุณกลับมาไต่ตรองและถ้าจะแพ้เพราะคดีนี้น้ำบอกเลยว่ายอมเข้าคุกไหม
ยอมค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ข่าวสดจุดเกิดเหตุค่ะมาติดตามเรื่องราวของณวัฒน์พานามิสแกรนด์เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งหลังจากที่โพสต์วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของนายกรัฐมนตรีผ่านโซเชียลและถูกตั้งข้อหาทั้งหมดสามข้อหาคือข้อหาความผิดในพรบคอมพิวเตอร์ข้อหาดูหมิ่นในการโฆษณาและข้อหาหมิ่นประมาทโดยน้ำปฏิเสธทุกข้อกล่าวหายืนยันว่าหลังจากนี้ยังคงเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนต่อไปซึ่งสำหรับเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
หรือข้อกล่าวหา
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่ ได้รับการยื่นเอกสารมาหนูขอปฏิเสธเพราะ ความคิดหนูหนูคิดว่าสิ่งที่หนูพูดหนูอ้างอิงมาจาก ข้อมูลจริง และหนูคิดว่าหนูเป็นเด็กคนหนึ่งซึ่งเรียกตัวเองว่าประชาชน ถ้าวันนี้เราพูดไม่ได้แล้วเราจะพูดได้เมื่อไหร่หรอคะ
วันนี้ก็กลายเป็นผู้ต้องหาเต็มตัวก็สแตมป์มือหมดแล้วทุกอย่างเรียบร้อยนะครับถือว่าเป็นผู้ต้องหาครั้งแรกในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งอายุ ยี่สิบสาม ปีกับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐบาลทั้งหมดผ่านใครนะชื่ออะไรนะ
คุณอภิวัฒน์ขันทอง
ในปัจจุบันนี้คนไทยต้องตายข้างถนนเลือกชีวิตตัวเองไม่ได้คุณดูแลประเทศไทยคุณดูแลคนไทยได้หรือไม่ผมถามพี่ๆสื่อมวลชนผมถามทุกคนที่ชมอยู่ณขณะนี้ มันไม่ต้องไปอธิบายอะไรมากมายมันใช้ common sense ก็รู้ว่าคุณทำอะไรและคุณก็บอกกับประชาชนว่าจะมีวัคซีนกี่ละกี่ล้านโดสจนวันนี้มันก็ยังไม่เห็นมีอะไรและถ้ายังฉีดกันแบบนี้จนถึงสิ้นปีมันก็ไม่ได้ตามที่คุณพูด และสิ่งที่คุณบอกมันจะมีมามันก็ไม่เคยมาและขณะนี้ยี่สิบห้าศูนย์ก็จะต้องชะลอในการฉีดเพราะไม่มีวัคซีนอีกผมถามว่าทั้งหมดทั้งมวลผมในฐานะประชาชนคนไทย และเป็นเจ้าของประเทศที่เอาภาษีให้คุณน้ำเองก็ทำตัวอย่างนั้นเช่นเดียวกันผมถามว่าผมวิจารณ์คุณไม่ได้เชียวเหรอ การวิจารณ์ในสิ่งที่คุณทำไม่เหมาะสมเพื่อเป็นการกระตุ้นให้คุณกลับมาไต่ตรองแล้วก็คิดว่าควรจะทำอะไรให้กับคนไทย แต่คุณก็ไม่เคยฟังครับคือมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันเกินไป และถ้าจะแพ้เพราะคดีนี้น้ำบอกเลยว่ายอมเข้าคุกไหม
ยอมค่ะ ยอมค่ะก็เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราพูดนั้นรัฐบาลตอบสนองกับเรายังไงสิ่งที่น้ำพูดหนูขอย้ำอีกรอบหนูพูด หนูใช้ภาษาหนูนะคะ หนูพูดเพื่อให้รัฐบาล คิดสำนึกและสำเนียกตัวเองว่าตัวเองอยู่ในจุดไหนและมาอยู่ตรงนี้เพื่ออะไร อ๋อแน่นอนค่ะแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าไม่ยอมเพราะมีความรู้สึกว่าถ้าสมมุติเราไม่พูดเรื่องนี้แล้วแล้วใครจะพูดอ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าประชาชนอย่างเราที่มีมีปากมีเสียงมีกระบอกเสียงที่มันใหญ่ไม่กล้าพูดแล้วประชาชนที่เขาแบบเสียงไม่ได้เยอะเขามาหวังมาพึ่งเราอ่ะ หนูมีกินได้หนูหาเงินจากชื่อเสียงหนูได้เพราะมาจากประชาชนดังนั้นและหนูไม่เคยลืมค่ะ ถ้ากลัวก็คงป่านนี้ก็คงจะแบบยอมรับไปแล้วอะค่ะเพราะว่าก็คงไม่ไม่ต่อ
เอาอย่างนี้นะครับย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าเรายังมุ่งมั่นในทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันเหมาะสมอย่าลืมนะครับไม่ว่านายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีท่านไหนก็แล้วแต่คุณคือลูกจ้างของเราคุณใช้ภาษีของเราทุกบาททุกสตางค์เมื่อไหร่ถ้าคุณหันไปใช้เงินของคุณเองได้คุณไม่รบกวนภาษีเราเราจะไม่ตำหนิคุณเลยสักคำเดียวในขณะที่คุณเอาเงินเราไปใช้แต่เราบอกคุณไม่ได้ว่าควรซื้ออะไรควรดูแลคนนี้อย่างไรแล้วคุณก็มาออกกฎหมายแปลกๆมาควบคุมสื่อบ้างมาควบคุมเราบ้างยัดข้อหาในสิ่งต่างๆบ้างเคยพิจารณาตัวเองไหมครับว่าผลงานของคุณวันนี้ประเทศไทยดิ่งเหวขนาดไหนและมันอนาถขนาดไหนเพราะคุณไม่เคยลืมตาเพราะคุณไม่เคยรับรู้คุณตอบได้คำเดียวว่าไม่รู้คือคำที่สบายใจคุณแต่คนไทยลำบากทั้งประเทศผมว่าไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเอาผลงานเอาสิ่งที่เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่านะครับอะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะฮะเพียงแค่บริจาควัคซีนมาผมเห็นก็วุ่นวายกันไปหมดถ้าบริจาคมาแล้ววุ่นวายแสดงว่าไฟเซอร์โมเดอร์นาโอกาสจะมาจริงๆมันน้อยมากเราไม่รู้อะไรในชีวิตเลยมันแย่มากนะครับเพราะฉะนั้นเรายังมุ่งมั่นที่จะช่วยความยุติธรรมแล้วเราบอกตรงๆครับว่าถ้าคุณอาสาจะมานะฮะคุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราพูดในสิ่งที่เราคุยนะครับเอาจริงๆท่านเองก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่ท่านก็อาสามาเพราะฉะนั้นถ้าท่านอาสามาจะมาด้วยวิธีไหนจนได้มานั่งตรงนี้เอาเถอะครับมันผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นคุณต้องรับผิดชอบไม่ใช่รับชอบแต่ไม่รับผิดครับคุณกำลังทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสม